สวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะ ตัวแทนไทยประกันชีวิตนะคะ เจ้าของช่องประกันชีวิตคิดง่าย by สุนิสาค่ะ วันนี้นะคะก็มีตารางเบี้ยประกันชีวิตนะคะ ซึ่งเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะคร่าวๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะทำประกันชีวิตที่ทุน ห้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาทเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยนะคะ แบบประกันตรงนี้ตอบโจทย์มากคุ้มมากสำหรับคนที่มีภาระนะคะ มีครอบครัว และต้องการจะทำให้เป็นมรดกสำหรับลูกสำหรับครอบครัวของตัวเองนะคะ แบบประกันแบบนี้นะคะจะเริ่มต้นที่หลักร้อยนะคะ ความคุ้มครอง ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทรายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากพูดคุยเพิ่มเติมสามารถ ทักแอนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะตอบให้ทุกคำถามค่ะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม และอย่าลืมนะคะ เพิ่มเป็นรายการโปรดด้วยนะ และที่สำคัญสุดท้ายท้ายสุดนะคะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคำถามไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะมาทำคลิปตอบให้ค่ะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ แอดไลน์มาได้ที่แอนนี่สี่หกสองหกค่ะ บ๊ายบาย